Bordeaux มาที่นี่เข้าห้องน้ำครั้งหนึ่ง40 บาท ได้ตั๋วมาด้วย <laughs> เหมือนเข้าดิสนีย์แลนด์เลย ก็คือวันที่2เรากำลังนั่ง train ไปที่ Bordeaux นะคะ ก็กำลังรีบมากเลยเพราะว่ารถติดมากๆเมื่อเช้านะคะลุ้นมากเลยว่าจะถึงทันไหม เหนื่อยมากเหนื่อยมาก อยู่ในรถไฟกันแล้วค่ะ ก็ออกประมาณ 10:15 นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงแล้ว ตอนนี้เราก็ on the way ไป Bordeaux นะคะ ไหน accent ฝรั่งภาษาฝรั่งเศสให้หน่อย Bordeaux รถไฟออกเร็วมาก ทุกคนต้องมาให้ตรงเวลานะคะ เพราะว่าเขาจะไม่รอใครเลย 10:15 แล้วออกเลยค่ะ ทุกคนเรานึกว่าเข้าห้องน้ำอะต้องจ่ายตังค์แค่ที่แบบเมืองไทยเนาะแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย มาที่นี่เข้าห้องน้ำครั้งหนึ่ง40 บาท ได้ตั๋วมาด้วย <laughs> เหมือนเข้าดิสนีย์แลนด์เลย
ใช้ได้ไปใช้ของคุณรู้ได้ตลอดสแกน
ทั้งวันหรือว่าตลอดเลย
ทั้งวัน
ก็ทั้งวัน อ๋ออ๋อโอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือถ้าใครอยากแบบใช้ให้คุ้มๆ ก็ไปดื่มน้ำมาเยอะๆ เข้ามาให้คุ้ม 40 บาท
ไม่รู้เขาได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์อะลองไปลองดู
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ อันนี้ก็คือโรงแรมที่ Bordeaux นะคะ ที่เรามาอยู่ คือโรงแรม Intercontinental
Just now.
ถึง Bordeaux แล้วเป็นอยู่ shopping street นะคะ เมืองนี้ก็จะแบบว่าสะอาดสะอ้านกว่าปารีสแต่ว่าฝนตกแล้วคือเดินกลางฝน ช่วงนี้นะคะ ก็ฝนตกตลอด ถ้าเกิดใครอยากมาแบบช่วงฝนไม่ตกก็มาช่วงแบบ July อะไรเงี้ย summer น่าจะฝนไม่ตกแล้วแหละ
นี่เราเปลี่ยนหน้ากากเลยนี่
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็มี
เมนูของเรานะคะ
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีสลัด
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่ Intercontinental นะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับลอบราเลย ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วแต่ว่าแสงแดดยังจ้าอยู่เลย พี่พิมคะ say hi เป็นไงเหนื่อยไหม นี่เราก็กำลังจะไปไร่องุ่นไร่ไวน์ <laughs> ก็นั่งกันมาเต็มทั้งรถเลยนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าชื่อไร่ไวน์คืออะไร ไม่รู้เลยค่ะ แล้วก็เราก็กำลังผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา โอเค งั้นเราไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าที่ไร่ไวน์จะเป็นไง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบ château ของเขา โทษทีค่ะพ่อ <laughs> นะถ่ายปอคือแบบไปปาดหน้าพ่อแล้วเมื่อกี้ <laughs> น้องหมา Bonjour สวยมากเลยทุกคนเหมือนอยู่แบบในแฮร์รี่พอตเตอร์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่อังกฤษ มันจะอยู่ฝรั่งเศสก็ตามนะคะ
อืม ว่าไง
สวยไหม
สวย
ไม่เขาหมายถึงเขา
สวย
<laughs> เราอยู่ไร่อะไรนะคะ
ยังอยู่ที่ชาโต้ไพซักก็อยู่ในเขาอยู่ในบริเวณเขาเรียกว่าแซงเอมิลิยงแซงเอมิลิยง
ค่ะ อ๋อ แซงเอมิลิออน
ครับเดี๋ยวถ้าคุณก็จะคนรู้จักเชิญนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะแบบ
ปัจจุบันนี้
บรรยากาศสวยมาก เหมือนแบบปราสาทในแฮร์รี่พอตเตอร์ ตรงนี้ก็คือไร่เขาหมดเลยนะคะ
เขาบอกราคาให้นะครับ ระหว่างถึงล้าน
ก็เขาก็เอาไวน์ของเขามาขาย ซึ่งวันนี้เราจะได้ชิมไวน์เป็นมากเลยนะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบไวน์มาก แล้วก็วันนี้เหมือนได้มากินไวน์ที่แบบไร่เขาแบบสดๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือไร่ไวน์ของเขานะคะ แบบ6ไร่เลย เขาก็บอกว่าเขา handpick ทุกอย่าง เสร็จแล้วก็เอาไป ferment ซึ่งตอนนี้กำลังไปดูที่ ferment กันอยู่ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปดูขั้นตอนการผลิตไวน์นะคะ หรือว่าแบบ fermentation นะคะ process ข้างใน นี่นะคะก็คือเป็นที่ที่เขาแยกระหว่างเนื้อไวน์จริงๆกับน้ำนะคะ ก็คือเราจะเห็นได้เลยว่ามีเนื้อไวน์อยู่ตรงนี้ แล้วเครื่องใหญ่ๆอยู่ข้างล่างนะคะ ที่เก็บไวน์ของเขานะคะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเราจะมาแอบดื่มไวน์ก็คือเจาะทุกอัน
โอ่งเก็บน้ำ
โอ่งเก็บน้ำ
3,000 years ago, we used to make wine in here.
<gasps> Oh.
So now we are reproducing the same type of wine.
Also, this is where you keep the wine.
Yes. Yes. You have some wine everywhere inside the barrels of it.
Wow. หลังจากที่เราได้ดู process ทุกอย่างมาแล้วนะคะ ไม่ได้ดูการเก็บเกี่ยวเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวไปช่วง September นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชิมไวน์กันแล้วค่ะ ก็กำลังมาชิมไวน์กันอยู่ค่ะทุกคน
อย่างนี้ยาว
เขา set up table ไว้แบบนี้ทุกคนค่ะ ก็เราก็จะมาชิมไวน์กันว่ามันมีไวน์ตัวไหนบ้าง ปีไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็อยู่ข้างหลังเราตรงนี้แล้วค่ะทุกคน แก้วดำนะคะ เขาแบบให้ถ่ายว่ามันคือไวน์เป็น white wine หรือ red wine นะคะ แก้วแรกนะคะ ซึ่งตอนดมแล้วอ่ะ เพิร์ดคิดว่าสีแดง เอ้ยเพิร์ดคิดว่าเป็นไวน์แดง แต่บอคิดว่าเป็นไวน์ขาว แต่ต้องลองชิมก่อน เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
แดง ยังไงก็แดง
เราก็ไม่ให้ดูสี โอเค ขอเปลี่ยน <laughs> เขาคิดว่ามันคือแดง Can I guess the answer?
Tell me, what do you think?
It's red wine.
Red wine.
A red for you?
Red for me too.
Red for me.
Red for you as well? Okay. So who votes for a red?
มัน
Red?
<laughs> มั่นใจ ละ
Okay, red. Okay.
โอเค ready.
It's actually
Oh my god, it's rosé อ่ะโอ้ โอ้โห คือพี่พิมพ์อะชนะเกมทายไวน์ถูกก็เลยได้อันนั้นมาหนึ่งอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ก็ห้าเลย ใช่แบบเปิดให้ดูว่ามันคืออะไร rosé
มันคืออะไรอ่ะ rosé เฮ้ย rosé นี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยชอบมั่วไปหมดเลย <laughs> เมื่อกี้มันบอกว่าไม่ใช่ rosé
rosé นี้อร่อยมาก
อืมใช่ไหม
2017 as well. So the same year. The only difference, we used older vines, which makes more concentrated types of wines. This wine spends 18 months in barrels instead of 6 for the other one. So that's the main difference. And I put it just next to it.
นะคะก็คือใช้เวลา6 เดือน ส่วนแก้วที่สองใช้เวลา18 เดือนปะ
เขากับใบปอกำลังเล่นว่าใบปอจะสลับแก้วแล้วให้มาทายนะ
โอเคอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามนะ
อืม
อ่ะโอเคเธอ เรามาดื่มแล้วว่าอันไหน
อ่ะ อยากเลือกอันไหนก่อน
So is there one that you prefer?
ผิด
ยังไม่ได้เลือก
It's very typical of Bordeaux wines. Really easy type of Bordeaux wine.
ดูเขาคิดนานเหมือนกันนะ
อันนี้สอง สองหนึ่งสอง
อะไรนะ213ให้คิดอีกทีนึง <laughs> ผิดอันนึงผิดอันนึงผิดอันนึงไง
เอาผิดอันนึง
เออบอกแค่ว่าผิดอันนึง คิดนานว่ะ
อันนี้สอง
อันนี้สอง
อันนี้สอง เปลี่ยนอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สาม หนึ่งสองสาม
โอเคให้เฉลยมาผิด
เออ หนักกว่าเดิมอีก
ถูกอันเนี้ยถูกแต่อันเนี้ยสลับกัน
เออแค่เนี้ย
มันไปไม่ได้
เป็นไปได้
ตอนนี้เราก็มาทานข้าวอยู่ที่ Atelier de Candel นะคะ ก็คือ วิวสวยมากเลย ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นตรงทุ่งหญ้าข้างหน้าร้านอาหารนะคะ ซึ่งที่เนี่ยคือเรารู้สึกว่าอาหารทุกอย่างอ่ะมันเป็นแบบ homemade มากๆ แล้วมันก็เลยอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพาสต้าหรือว่าไวน์หรือว่าแบบพวกชีสอะไรต่างๆนะคะ คือแบบสดมากและอร่อยมากๆค่ะ แนะนำมากๆเลยทุกคน ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันที่ small town ของที่นี่นะคะ ก็มันน่ารักมากๆเลยทุกคน มันจะมีแบบพวกแบบ shop เล็กๆ shop ร้านช็อกโกแลต หรือว่าแบบ นู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็souvenir ต่างๆ ซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็น่ารักมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะของที่นี่ ก็คือตรงนี้นี่เองค่ะทุกคน สวยมากๆทุกคนมัน antique สุดๆ แล้วก็จะมีแบบร้าน shop เล็กๆต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้ น่ารักมาก ๆ ทุกคนก็เมื่อก่อนนะคะ
ไกด์แดงมา confirm
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสถานที่ที่เขาแบบรบกันนะคะ จะเห็นว่ามีป้อมปราการตรงนี้นะคะ แล้วก็แบบตรงเนี้ยที่เราอยู่ก็คือสูงมากๆ เพราะว่าเขาเหมือนแบบต้องป้องกันเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็เดินข้างในโบสถ์ที่เป็น UNESCO Heritage นะคะ สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม คือเราแบบลองไปจับหินดูแล้วว่าหินมันดูแบบเก่าแก่มากๆ นี่ก็คือเซ็งอยู่เพราะว่าอยากซื้อไวน์มากๆกับเมืองไทยนะคะ นี้เราก็กลับมาที่เมือง Bordeaux แล้วนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบว่าทุกคนออกมาเล่นกัน
เมาค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เล่น ทุกคนออกมาแบบไปบาร์แล้วก็ไปนู่นนี่แต่ว่าแปลกมากๆที่ที่นี่ไม่มีแสงสีเสียงเลย
มีแสงสีแต่ไม่มีเสียงค่ะ
ไม่มีเสียง อ๋อเออร้านนี้เป็นร้านแรกที่ได้ยินเสียงเพลง
เขาบังคับให้เสียงอยู่แต่ในร้านค่ะ
เออคือแบบงงมาก
เป็นกฎหมายของเขาค่ะ
เมื่อกี้เดินผ่านแบบที่ที่หนึ่งที่คล้ายๆแบบพวกแบบเทที่เดิมของเมืองไทยแต่ว่าไม่มีเสียงเพลงเลยแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคนคุยด้วยซ้ำ <laughs> เออคนที่นี่เขา
ไม่ได้ค่ะเพราะเสียงเพลงเขาจะตีกัน ไม่ได้
enjoy การคุยกันมากเลยเนาะ